เดล
เปิดหัวเปิดศักราชก่อนครับนี่ครับในคู่นี้ครับกงเมืองเอ่อลมหนาวเอ็กกงเมืองมินเอ็ก ยังเยอะ
และใส่ขวา
เลือก
เลี้ยว
โอ้โหดีครับทักทาย
กันต่อแล้วมาแล้วเข้าเข้าขวายกมาตรงนี้งัดงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วก็ใส่ซ้าย
ของลมหนาวกงเมืองมินบอลอานนท์ภาคละนองพักมาแล้วเข้าหัวอาเพย
โอ้โห ให้มาครับนี่ครับยาวๆมาแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับสำหรับทางด้านอาบูบาก้า
โอ้โหคุณนิกครับมาวัสันเนี่ยส่งดาวมาอีกห้าสิบดวงอ่ะ
ชิบหายแล้ว
สุดท้ายแล้วแล้วก็
จักรพันธ์
พอล
ใส่
แล้วก็ตรงนี้ครับฟรีคิกครับบริเวณครึ่งสนามเข้าขวาแล้วยัดเรียบ
เลือก
ปาดออกมา
แล้วก็
ซ้ำ
ยังเยอะ ยังเยอะครับนี่ครับเก็บไว้ได้ครับสำหรับทางด้านทีมงานของเวลไนท์เปิดยาวๆขึ้นมาอีกครั้งแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงแพ้
พา
เลี้ยว
เฮ้ย
ยังเยอะ
ไอ้ไอ้บ้านนอนเนี่ยดู
นี่มาดามน้ำบอกไม่ใช่ไปหาพี่บอลคนเดียว
เด้ ไอ้ไอ้จนัด
เลือก
เรียบ
ยังเยอะ
มึงไว้มาที่คุณกวางชัยวัฒน์
คุณกวางยิงด้วยเท้าขวาและจังหวะนี้ครับแม่ไปเข้านี่ครับฝ่ามือของผู้อยู่เนี่ยแหละกูไม่เป็นผู้กองหรอกโอ้เอาละครับจังหวะนี้ครับมาที่นี่ครับสำหรับทางด้านทีมงานนี่ครับกงเมืองมินลมหนาวยัดเข้ามาเข้ามือผู้สับตู
ก็ดูนักวีบอกว่าทุเรียนไปเลยสามสิบโล โอ้ไปโคราชไอ้นี่ ผมลูกแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
เออผมงมกุ้งอ่ะเวลาปลามันร้องมัน
อึก อึก อึกและจังหวะนี้
เลยเฮ้ย ไม่เกินชั่วโมงนึงนะ
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวดูระบบระบายน้ำของพอส
แล้วก็
บอลโอ้โหแล้วใส่ขวาตรงนี้ครับ
เขาบอกว่าคนที่และซ้ายเก็บไว้ได้นี่ก็พาตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็
แล้วก็
ใส่ขวา
สมปรารถนา
ขอให้มีสามีหลายคนเฮ้ยไม่ใช่
คนเดียวไอ้ใส่เออ
แล้วก็
แล้วก็
go
go
อย่างยืน
มัน
ซอยวุ้งตาล
อ่า
ฝากน้องคนนี้ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจไว้อีกหนึ่งคน
เอาฝากไว้ทำไมเอ้า
อ้าว go
ดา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 
ใครอะเมียไอ้คุณไอ้สุรินทร์นะสุรินทร์
อ่า อ่า
ไอ้เมียไอ้สุรินทร์นะเมื่อละไปแล้วเวลไหนผู้สินเป่า
อ่า หมด
เว้ย
ลอ
พักสักครู่จะมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านลมหนาวใส่ซ้าย
เรียบ
อย่างอยู่โอเว่นว่ายังไงแล้วก็ขวามาแล้วจังหวะนี้ตีไปเลี้ยวแล้วก็ใส่ขวา
เรียบ
เลี้ยว
ว่าผมรออยู่
ที่ห้องเสื้อนะครับจากบอล
โอ้
อาร์ ที บีแล้วก็
แหม โหลอยลอยลอยเจอทางด้านจักรพันธ์พรใสแล้วกิติวุฒิใส่ใส
นะ
อ๋อเขาเอ็กกันเนี่ย
เอ็กกัน
จริงๆอ่ะชดาเกตเนี่ยเป็นทีมต้องขยับออกมาซ้ายสุดกับโยกเข้าขวาแล้วยัดเรียบไป
ก็บอกว่าบอลเอกภูมิกับบอลจักรพันธ์ใครแก่กว่ากัน
อ่าน่าจะเป็นพี่บอลเอกภูมิ
แล้วก็
ใหญ่เลยนะ
โอ้ขนมาเต็มพิกัด
น่าจะมาแบบว่าโอ้โหกองเชียร์นี่ขึ้นรถบัสได้มาเลยเอ้า
เอ้า
เฮ้ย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 ฟรีคิกลูกนี้แล้ว
ว่าได้มาอีกแล้วกงเมืองมินพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูจะมีประตูไหมแปะ ยังอยู่
ยัง
ไปแล้วไปแล้วยะลาปัตตานีตุรกีกระชากหนีออกมาทางกาบขวายกมาแล้วก็จังหวะนี้จะตีแล้วแปะ
กงเมืองมินเอกได้บอลลาโดนพากระดอ
เอาละครับย้อนกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับขยับขยายแล้วตั้งป้อมแล้วยัดแล้ว
ทาทาทา ทา ทาทาสกอร์
สาแก่ใจมึงยังไงโล
เออ
แพ้ไปหนึ่งศูนย์แปดริ้วแล้วก็ได้
ไอ้
ยักหนักแต่ไม่มีนอกเกมเลย
ถูกต้องเราต้องบอกว่าขอบคุณนักเตะนักกีฬาทั้งสองทีมที่
แล้วก็
โก แล้วงัดคืนมา
โอเว่น
โอเว่น
ยังอยู่แล้วก็
โกโก
ครับสำหรับทางการลงหนาวกงเมืองมินไปแล้วมิสเตอร์โอเว่นออกมาทางขวาทันทีตั้งป้อมในจังหวะนี้
เฮ้ย
ยังอยู่
อ่าเขาบอกว่าเออนักเตะครับ โอ้
และยกมาจังหวะนี้ go
เฮ้ย
go
แล้วก็
แล้วก็
อดาม ไอ้ดาม
ยังอยู่ วีดครับอยู่ที่บอลเป็นทางด้านมิสเตอร์โอเว่นวิ่งมาแล้วก็ใช้ขวา
เฮ้ย
ยังอยู่
เซฟแล้วก็ เว ลา โอเคใจเย็นใจเย็นหมดเวลาแล้ว ใจเย็นอย่าโดนตัวผู้สินเลย
พอ
โอเคพอแล้วเอ้ยขอคำชี้แนะได้อย่าโดนตัวผู้สินพี่ โอเคโอเคไม่เป็นไรขอคำอธิบายได้ขอคำอธิบายได้เดี๋ยวผู้สินอธิบายให้น้อง